ตั้งให้ตั้งเอาไอ้นี่หนึ่งทีก็ได้
อืม
แหนมเขาแซ่บนะ
อันนี้เนี่ย มันไม่กินแหนม บางแล้วว่าเป็นแซ่บ
แซ่บบ่ หอยออก ต้มหอย
โน่อยู่บ่ต้มหอยนะโน่อยู่บ่
มันหน่อยอยู่นี่
เอาเกลือมาโห้ยแอมเอาเกลือมา เอาเกลือมาโห้ย หอย
ไปแล้วจ้า
ต้องใส่ขวด
เดี๋ยวเมท่านอนกิน
ก็ถ่าย
แหนมเนื้อ ร้อยยังร้อยอ่ะ
พี่หมวยกับ
เพิ่งมาวันนี้500
ใช่
แกติดหิมะ หิมะ
หิมะหนา
เมื่อวานแกเข้ามา
โอ้ที่นู่นหนักเลยนะ阿拉斯ก้านะ
วันไหนที่แกมาแล้วมันไอแกคุยผ่านไปกับป้าอยู่ อยากคุยกับน้ำมนต์แกบอก
ใช่ใช่เขาอยากให้น้ำมนต์ ไปที่นู่น
คุณบอกน้ำมนต์กำลังเรียนอยู่ค่ะ เรียนภาษาอยู่เดี๋ยวพาไปเล่นหิมะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว้า ทีมสวทำอะไร
ยังไม่ช่วยอีก
เวลายกของหนักให้แอนตูทำไมให้ก้ม
ไอ้อัน
มันจะปวดหลัง
เอาเสือขึ้นเสือขึ้น
โอ้พอดีเลย
ป้าแต่บ้านไปเลยไปเลยป้าแต่บ้านออก
ได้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 
โอเค เสือไปคนหนึ่งคนขึ้นไปคนหนึ่ง เออ แม่นบอก
เก่งเก่ง
อ้าว วางนี้ได้เลยเสือวางนี้ได้เลย
โอ้ แก้วเจ้าจอม
หมดหรือเปล่า
หมดต้องไปหมด
ระวังมันลื่นนะ
เออ ลองมันลุ่น
ได้บอก
เดี๋ยวแกจะดูคลิปแล้วบอกถ้าหมดฉันเบา
ได้อยี่บ่
ไม่ได้เบาหลายรอบก็ได้ลงไปรอบเดียวก็ได้
เดี๋ยวให้เสือจับให้เสือจับ เออให้เสือจับ
เพิ่งมาเห็นเนี่ย
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เพิ่งมาเห็นโต๊ะไม่อ้วนเลยเนี่ยเพราะว่าตอนแรก
แอนอันนึงบ่
อืม
นึกว่าโต๊ะ4 ตัวหรือกี่ตัวของแก
ของแอนอันนึง
ของแอนอันหนึ่ง
ฮะ
ป้าอยู่กันแค่สองคนโต๊ะกินข้าวหกตัวป้า
ฮะ เดี๋ยวป้าก็มีลูกสะใภ้
เอา
โอ้
โอ้
มาสองคนมันจะเป็ดอะไร
เฮลั่นเลยงานนี้
ไหนจะร้านนี่
เฮลั่นแล้ว
เอาไว้ให้ดองให้เดิงนางมันแหละตัว
นี่ เออแตนเจ้าต้องปูไซส์นี้
บอก
แก้วเจ้าจอม
เอาเทิร์น
ต้นนั้นเท่าไหร่นะ4,000
ดอกมาสอง
แกบอกพลาสติกยังไม่เอาออกเลยแกบอกใช่เลย
เทิร์นขึ้นน้ำเทิงได้ไหมโคมกันแบบเนี้ย
เมื่อตอนแกพูดจะนึกภาพไม่ออก
ไม่เพราะว่าแกให้
ที่เสือมันจะตกเลย
ปล่อยกับป้าดามาคุมเพราะว่ากลัวพวกขี้มันขี้ใส่ไง
อ๋อเขาไม่ได้คุ้มมาจากเขาใช่ไหม
บอนี่เขาคอยมานั่งทำสองคน วันที่แบบแกบอกว่าให้เก็บ
อันนี้ของกู้บอกพูดร้าน
ย่าย่า
ไปนานแล้วเนี่ย
อันนั้นบอก ฮะ
อันไหนห้องน้ำบอก
เอาแล้วนะของเพื่อนป้า
เอาป้อมมาช่วยยกเสร็จไปนานแล้ว
เออไปรับลูกคนเดียว
อืม
ไปรับลูก
จะไปยังไง
ยกเยอะไม่ได้นะ
ยกได้ไหม
ต้องมีคนนั่งท้ายจับหรือเปล่าเนี่ย
ไปเสือนั่งไป
แอนเรียกก่อนนะคะ
ได้ไหม
อ่า
โอ้สอง FC ไม่ถึงนะดูป้าแตน
ไปเดี๋ยวไปนั่ง
ได้กันไม่เสร็จ
จะเปลี่ยนกันจะเปลี่ยนกัน
เสือนั่งแล้วถ่ายรูป
FC
ให้พี่อ้วนดูก่อน
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีบ้ามาขากล้อง
เอาถ่าย
ฮะ
มามัน
ถ่ายโชว์ให้แกดูก่อนว่าเพิ่งเห็นเก้าอี้แกบอกเอาให้ป้านะ
หันมานะ
เอา
เออก็รอกล้องมนโอมด้วย
ฮะ ไม่ใช่ร้อนแดดจะปิดหัวร้าน
หนึ่ง หนึ่ง สอง
โอเค
โอเค
ไป
ไปคนลงบัด
ขอบคุณค่ะไม่อ้วน
ไปคนลง
เพิ่งมาเห็นนั่นนี่ไม่เห็นเก้าอี้แกแกบอกว่าให้ป้าป้าก็ยัง
น้ำพี่เสือ
อยู่เด้อ
8 นาทีก็ได้
สี่ตัวหรือกี่ตัวนึกถึงตัวเก่า
นี่อยู่นี่อยู่
ลืมไม่ว่าตัวเก่าก็ยกขึ้นโน้น
ย่าปิดน้ำ
นะป้ารู้แล้วดิเนี่ยไม่ใช่ป้าไม่รู้
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
แต่พูดถึงอ่ะแกก็บอกแกบอกราคามาแล้วบอกเอ้า
อืม
ทำไมแม่ไม่เอาไว้
ไป
ปูไปดูต้นไม้แม่อ้วนกัน
ไป
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นต้นไม้อัน
ดูวันห้วยใต้จะบอก
ถ้าตกกระปุกรับเลี้ยง
โอ้ยนี่ ต้นสนมันคือแตะบัน
แอนจับต้นบักยมไปไงแน่
<laughs> ไป ค่อยๆไปเด้อ
อะ ปล่อยเด้อเสือตกรถเด้อ
ยังไงต้องไปช่วยยกก่อน
อย่าเบรกบ่อยนะเสือจะหลุด ฮะ
รถเจ้าคือได้เลข888
แม่เสือจะโล
อะไร
อย่าหาเรื่องไปผมไม่ได้ตอนเขาเหอะ
เอาทางออกจากมุมนี้บ่
อืม ก็อันนี้มันต่อกัน แอนมันออก ขนาดจะไปให้ต่อกัน
ตัดเอาเลย ตัดโลดแล้วก็ยกออก
แม่ พ่วง มันที่หนัก มาที่แม่ ไม่ได้เลยสีเขียว ตามมา
ผู้ยศ ผู้ยศนั่นแหละจะเกี่ยว
สีเขียว
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมา กราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่
เขาไปสนใจเขา หมายแมว
ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
ตัดเอาก็ได้
อิมินาสกการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
มันมา วันนี้13
วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำ